สบายดีพ่อพี่น้องเนาะสบายดีบรรยากาศยามเศร้าๆเนาะมื้อนี้ก็อยู่ทุติ่งนาเนาะมาเอาควายออกก่อนสิไปตลาดเนาะตลาดเปิดจริงๆตลาดปิดเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเปิดเนาะมื้อนี้เปิดย้อนว่าบุญเปิดแต่มื้อเดียวนี่แหละแล้วก็ปิดเลยเนาะเพราะว่าก็จะสิยันโควิดเนี่ยแต่ก็ป้ก็ต้องใส่ผ้าปิดปากนนั่แหละเนาะ ปองกันไว้เลิก็เข้าจอกกัประกาศแล้ววะใครเปดได้สักยากอะไหวไปนอนตลาดก็ได้โอเคนะเรามาเอาควายแล้วนะซึ่งควายคนอื่นขเขาจะอกาะเป็นเบลเลี่ยงยิมแต่ควายเฮาบรรยากาศรอบๆคืมฝนเนอกฝนพี่น้องเนานะนี่ก็เขาสิพอเหมาแล้วได้ฮากกะซุ่มอืม

โลเท่าไร่รกไม่จบโลละสิบแปดพันกีบเดงอ่ิแหืมนอื่นไจาก 9, <000. S 1> แรกหรอกไปสินเลยส <c oughs> ิอื่น ไม่หมารอกตลาดเนาะกนเก็อาุ่นก้าดได้นะเดิดดนดูมัททะระเกาะาพัน

สองสิบพัน่าย่นี่เลยนังเขียนเอาไปโรลดได้เอาโดเขียนนะะงใหญ่นีเอาไหมก็ง่ายอยู่ได้แม่เอาเขียนเดเอาเขียนได้เอาไปสัเทียนเลย บรรยากาศคนหลายๆไปทางหจะจังหมัดไหมสามัดเซาหาตัวเียนี่ใหญ่ท่าได้ซะาสิ <ciffs> <Thế> cái cho <Mechanics> sài mà thử cho ชี่น้ำวันตรขนาดกอนรกเดวตสองพนสองพันเอาตัวแยงงานนี่แล้วมันกระบูดแล้วเพื่อหอนเนาะบจดีดีด้ัมันกดยากได้ตัดลยครบก็ดึงออกกันอ้เคมมันก็ุตอาตีเสียเงินบบไรคนคืนเหอยตี สามสงหาพันกิรซ so uh ื huh. uh ้อปนนัวขึ้นเบิดเนาะมันยังกะต้นน่าแปดบ่สบทนไขนมน่ะบ้อบ่ต้วสบใหญ่ไหญ่จ้ะน่ะ ม ja ันยังก็ขึ้นพอมกันเลยเนาะรัก็ีมเนเราขาเจ้าคีเมาลูก้้นี่เ้วเจ้าเะซื้อส้มผัก ประกาศยังงน่ะนะประกาศทื่นๆนะเพราะเรือประกาศธรรมดาโอ้ยเจได้ยังแล่แล้ว มีแต่พวกเป็นกำพอไปทางหนมาออกทางนั้นเลยแล้วก็พกไปซนแล้วแถวนี่ปิสิซเมนแผนกพักนี่จะพักหมัดได้เลยเอเย ถ้าได้ก็แม่แต่ละพันธุเป็นแบบชาบริกินเนอะที่ถามเขาโอ้กุสาวสู่อเลยเด้อเป็นแม่ค้าขายพักสสม,มอ้ฝนตกระบัน ่บ่นะบ่ได้มีลำไยกับกระไดงกกับไดทุกแลเรียบร้อยแม่ซื้อคติปเต้ย่ากินเนี่ย

แล้วขดีนี่กับสี๋อพ่อยระดมมาไปซื้อผัากระลต่อ,อเ,เอา,เอา,เอาแล้วแลวใส่กระตุกเข่าหัวใส่นบนี้อนะนี่จะใครนี่ไหมคะมาไป ในที่สุดฝนกะตกตอนนี้เราก็มาหอเือดล้เนาะแล้วเราก็ไปกอดตองก็มีฟังฝอยนะอพูฟันกัอย่เด็กอย่เขากินมาแล้ว็เอไม่อีกักกิ่นไี้จ้ะถักบนกะพ้าเบิ้งี่สิบตนมดำเนินมากะมันจตลาดนะพี่น้องผมปีอกเนากคนตกทำกสิบกอตองแล้เนาะ นี่ก็คือขม,าม,ามอสินาาัเผาเนาะเอามาใส่ไรเป็นไรแหละแต่ใส้จัดไหนนี่ก็คือก็กล้วยห้าปูกเองเนาะแม่ห้าปุกเว็นห้าปูกเอกะยายก็เดิมไปใช้สะไม,ม่ยญ่สวยนะครับมันไก่ขอกเป็นด,นดนุ่มเลยงามเริ่มไปใช้สะม,มียหญ มันเห็ดยังเอิ้นมาจับกล้องหน่อยก่อนนี่เนาะยายเป็นคนเกาะ้านไ้อ,อ,นอ่ะาจับนี่ชั้นได้อะชั้นมันหัวหนุ่มเองนี่คนทีนหนึ่งป่ะ หลังจากที่มาต,ต,ตลาดก็มาเตรียมตองยังเกมาดึเะเสิดหยอดหน่อยมันนะแม่และโซฟีมือในการเกาะตองน,นอ้อพี่น้องกาะมันสีง่ามถ้ากระป,ปุกพี่ใก้นีไน้นี่ปีนี้ได้ใส่แล้วมืออนี่นคือเป็นมือเห็ดขนมเนาะ พอดีเลยสีิบขันบักเบงเลยเราเสียดายเกี่ยวเอามาลดนะยายาใส่ก็กายมือสิ่หยิบขันบักเบงอย่างก็เอาตัวมันสอยนะอยากมาก าาก,านานก,ก็เอาหาใบงามๆมันนั่นแหละตันั้นกุ๊นี่เออตกขนายป้ายคุมเกีียวเนี่เอามาชัน้นเมียนะแม่มาบและความจำเต็เามาพี่มาขังนี่น่อยพี่มาขังนี่ กมเพ่มาขางพี่มากุ๊นี mmm ่พี่แล้วก็เอาตองสั่นนะปห่อขนมมกหันดี้เถอะเอออือ <has> <own> <iles> ก็ลดต้นเดชไปเพื่อนพระเจ้านั่นก็ได้ถิ่มกำลังขอเป็ดนะถิ่มจะซาร์เหล่ามาเนี่ปลูกเองเนาะแม่ไม่ก็ปลูกถิไม่ได้เลยเนาะแม่อืมมันไม่คักไม่ห่อนะแม่เอมันใหญ่ตัวน้อยๆนะห่อขนมนะเออ นเดไปก็ออกมาแล้วนก่งอ่ะเอาเอาแกวนะโกลงมา อืมผมกวยกินซุปดรเห็นขันหม่อเบ่งความันค่ะอืเอาอดปเป็นเลยชิบอเลนเอาเอาชตัวนี้กัน พ่อเราเป็นยังบบดนี้จี๊แล้วก็โอบได้น่อยได้หนีแบบไหนช่หกนัได้นะี่หลายหน่็อาเ่ไงมแ่กิะลงเออใช่ไหมไงโทษไม่เกาะเนี้ยคาเอาคาสะดุ้งนะ กัพอ่อกับอะไรก็อิ่มอบปพ่อบแหละอหละไ่ได้น่าแล้วนี่คือตอง่ะเนาะแม่ใหาไปคนสูกอันละาจากนาะอาลืมกติดตามก็อะไก็แชร์คนมาการะดิ่งน้ำไปแล้วมีกระตากอยงนี้แหละผูเลยมื้อื่นผูเลยฮิดขนมอะไรหยบก่อนอาาแล้วสบายดีน